ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น เมินเจอชาวเน็ตแซะไม่สวย จ่อทำจมูกปีหน้า เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิง มักโดนชาวเน็ตแซะแรงเรื่องใบหน้าอยู่บ่อยๆ ค่ะ สำหรับนักร้องลิลลี่นารีนาถหรือลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็โดนบูลลี่แรง ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปว่า มีเงินทำไมไม่ไปทำหน้าใหม่ให้สวยๆ ทำเอาเธอถึงกับคอมเมนต์กลับทำนองว่า ตนก็อยากสวย อยากน่ารัก แต่ได้แค่นี้ แต่ดูเหมือนชาวเน็ตไม่ยอมหยุดกลับมาแซะแบบต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาเปิดเผยว่า ตอนแรกที่เห็นคอมเมนต์แซะก็มีเคืองเคืองบ้าง แต่ได้ปรึกษาแม่และพี่สาว เขาก็บอกว่าอาจจะพูดได้เป็นสองแง่ ว่ามีเงินแล้วอยากให้เราสวยขึ้น แต่หลังๆก็มาได้ทำความเข้าใจว่าเขาสื่อถึงอะไร ถ้าเขาคิดลบกับเราก็แค่ไม่สนใจ แต่พอมาคิดได้ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร เพราะจริงๆก็มีคิดอยากทำศัลยกรรมอยู่ และเล็งไว้ว่าอยากทำจมูกอันดับแรก คาดว่าน่าจะได้ทำช่วงปีหน้า เพราะต้องรอถ่ายละครจบก่อน